สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมจากทั้งใกล้ทั้งไกลคือเก่าครับฝั่งไทยฝั่งลาวคือเก่าครับมื้อนี้ก็มาพบพ่อครับบ่าวญ้อพอกะเทินอีกแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวญ้อสิพาพี่พาน้องมาดันนี่ครับนี่อาหารสิงโตคือเก่าครับผมเมนูหมักนี่แหละครับผม กะบ่ได้กินดูดอกครับแต่กะ หมักคือเก่าครับผมโดนๆกินเทื่อหนึ่งครับนี่ นี่ครับ จุ ตับแล้วก็นี่ เนื้อเสือครับผมนี่ พี่น้อง นี่แหละครับผม ใส่กับ แจ่วเพี้ยแจ่วบีข้นๆนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ ผมอำลำเลยครับพี่น้องนี่ ผักกามีนี่ครับ มีผักกาดเขียวต่างประเทศครับผม แล้วก็นี่ผักกาดขาวก็มีครับผม นี่ครับแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ นี่ครับ ผักอีเลิศแล้วก็ หมากมะละขี้นกหมากไส้ขี้นกนี่แหละครับผมแล้วก็หมากแตงน้อยครับผม อ่ะ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวญ้อเลยเด้อครับเด้อพอ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้ รับชมอีกต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาบาทนี่ ดันพี่น้องนี่กับข้าวเหนียวนี่ ฮ้อนๆเลยครับพี่น้องนี่ นึ่งใหม่ๆครับผม เป็นไอโทษๆอยู่นี่ครับพี่น้องเนี่ย ก่อนอื่นบ่าวญ้อก็ขอทำพิธีคือเก่ากันเด้อครับเด้อ หากอยากกินข้าวแซ่บบ่าวญ้อก็ได้นี่แหละครับจักบุกนี่ กินกับอันนี้เข้ากันคักแล้วพี่น้องบาดนี้ นะ นี่ น้ำใสใจจริงครับพี่น้องนี่ ครับนี่ กินยามใดก็จริงใจยามนั้นครับตัวนี้ครับผมนี่ อย่างคักนี่พี่น้องนี่เอาดันดันดันพี่น้อง จวดครับพี่น้อง อ๋อ คักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่มาบานนี่ ใส่ตับก่อนหมูเลยพี่น้องนี่สองตอนรถนี่ เอ้ยนี่ นี่ สดเอาเลยพี่น้องเลย คำแรก นี่ อือหือ อือ สดๆพี่น้องหวานจ้วจ้วเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม มามามา ดันพี่น้องดันดัน อืม เนื้อเสือย่าง คักเลยพี่น้องเลย เฮ้ยกับแจ่วเนี่ย อืมอืม อืม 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 ผักกะบักหลายพี่น้องเอ้ยนี่ สวนหนึ่งคนแหละครับ อืม อืม เครื่องในครับอันนี้อืมเครื่องในดำครับผม ห่อสกันเลยครับพี่น้อง กับเนื้อเนื้อเนี่ย เครื่องในเนี่ยตับเนี่ยครับคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอาอย่างสะใจไปเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เหนียวครับพี่น้องดูนี่ แต่ก็แซ่บครับพี่น้องเหนียว ดอกจอก อืม อืม คักขนาด พญามันพี่น้องเอ้ยอืม ครับสดๆตอนใหญ่ๆพี่น้อง ใส่กับแจ่วเพี่ยแจ่วบีขมๆนี่ ขมอำล้ำหวานจ้วยจ้วยเข้ากันพี่น้อง เมนูนี้ครับ ได้มากินผู้เดียวคือเก่าครับผม สาวดาวครับบ่สบายแน่นะครับเพิ่งจะบุกกินเนื้อนะครับ ละขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องที่บอกใครที่บอกกินเนื้อก็ได้ครับผม ถ้าใครกินกับมา จะแทบน้ำเบาย่อเลยครับนี่ นักหลายครับผมผมนี่ อืม ผักกระหลายพี่น้องเอ้ยจักผักกาดเขียวต่างประเทศจัก ผักไอ้ เนื้อเสือห้องไห้ครับพี่น้อง อืม ยำรับตา ฟังรหัสไปนำพี่น้องนัวครับ เอา อืม ใส่บักซองตอนไปเลยพี่น้องเอ้ย จังสิภาคเป็นภาษายังพี่น้องเอ้ย มันแซ่บผักหลาย หวานจ้วจ้ว อืม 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 เอา เอา เอาตับกับกับคันเทนาครับพี่น้องเอา ห่อสกันเลยบาดนี่ เบิ่งหนูมันสิเหนียวส่ำใด อืม โอ้ย อืม อืม กรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ย ตามด้วย เสือร้องไห้พี่น้องเอ้ย พญามัน คักขนาด อือหือ เหนือคำบรรยาย เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย อืม แล้ว ตับเนี่ยไก่ใส่กับหมักมะละน้อยรสพี่น้องเนี่ย ผู้หญิงกับเจียวบานเนี่ย จะแม่นมันคักจะแม่นมันคัก อืม ทั้งขมทั้งหวานใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ใส่บักสองเสาอยากกินข้าวแซ่บเข้าไปแล้วโอ้จะแม่นมันนัวพี่น้องเอ้ย คัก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  คักขนาด ญามัน อืม อืม เนื้อเสือตอนนี้ไงพี่น้อง อย่างงาม สดๆพี่น้อง ถ้าเนื้อเสือนี่ ยังงำล้นๆพี่น้อง มันนัว มันนัวพี่น้อง อืม แต่ว่ายังเหนียวจังหน่อยแต่ว่านัวครับแซ่บ ตับสดๆพี่น้อง ย่างคัก อืม อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย บ่าวญ้อก็เลย บ่ได้ดันบัก สองเศร้าหลายครับ กินพอกินข้าวแซ่บจักเล็กจักหน่อยครับผม บ่ได้กินหลายจนนั่นครับผมอากาศมันร้อนครับผมย่านอันตราย กินพอดี กินข้าวแซ่บนี่แหละครับจักโบกจักใดครับผม อืม เสือร้องไห้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างฮ้อนครับผม แซ่บก็แซ่บฮ้อนก็ฮ้อน อืม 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 เนื้อครับมันย่างพี่น้อง เนี่ยมัน ดังกวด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  อืม นี่แม่มันสดคักพี่น้องเอ้ยตับไปแล้ว หวานจ้วยจ้วยอืม แซ่บ อืม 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 อือหือ โอ้ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ครับผม เนื้อครับผมเนื้อเกือบโลครับผมนี่ เหลือจะนี่มัน มันเหนียวมันหยาบครับเดี๋ยวบ่าวญ้อเอาไปลวก ก่อนครับผมตัวนี้ แล้วจังสิมาจุจัดการมันครับดันมันคือเก่านั่นแหละครับผม เมนู สำหรับมื้อนี้ก็เมนู อาหารสิงโตอาหารเสือครับผม คือเก่าแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง กะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนด้วยครับเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวญ้อพอเป็นกำลังใจก็ได้ครับผม กะสำหรับคลิปนี้กะบ่าวญ้อก็ที่ได้จากไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ